สวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะในวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นะคะค่ะก็ในเวลาประมาณ 15:45 น.เนี่ยลัคนาจะสถิตที่ราศีตุลยังอยู่ที่ราศีตุลนะคะโดยตรีโกณธาตุลมเนี่ย16 แล้วก็29นะคะ1661เนี่ยมาแล้วนะคะก็เหลือ29ยังไม่มาก็ดูดีๆนะ29นะคะตรีโกณธาตุลมนะคะเดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ให้ อันนี้เป็นปฏิทินนะคะปฏิทินดาวใดเด่นตรีโกณธาตุลมนะคะ61แล้วก็29นะคะ ค่ะ61มาแล้วทีนี้เราก็ระวัง2992ไว้นะคะค่ะทีนี้เราก็มาดูว่าถ้าเล็งเลยเนี่ยก็เหลือ38จากครั้งที่แล้วเนี่ย038นะคะ3883นี่โดดเด่นมากนะคะแต่มาไม่มานั่นอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> แต่โดดเด่นก็น่าจะมานะแต่ก็ยังไม่มาแต่ก็ไม่นานเกินรอนะเขาจะต้องมานะคะเพราะเขาเด่นมากเลยนะแล้วก็กุมลัคนาดวงเมืองดวงโลกด้วยนะคะ3883ดูดีๆนะแล้วก็มองเห็นกันลัคนาจตุโกณคือ47นะคะดาวพระพุธเนี่ยมาสถิตที่ราศีกรกฎเป็นน้ำในเรือนน้ำนะคะแล้วก็เป็นจุดจอมฟ้าด้วยนะน่าสนใจอย่างยิ่งส่วนพระเสาร์เนี่ยถึงแม้ว่าจะเดินพักราศีอยู่นะแต่ท่านก็โดดเด่นเพราะว่าท่านได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วก็ปัญจมหาบุรุษโยคด้วยนะคะและยังได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกนะ ลิงก์กับดาวพระพุธก็ดูดีๆนะดาวพระพุธครั้งนี้โดดเด่นมากนะคะเขาจ้องอยู่แล้วเลข4เนี่ยนะคะ47นะระวังดีๆนะอันนี้เราก็มาดูว่าถ้าเป็นเรือนดาวองค์เนี่ยก็จะมี7 5 0 4นะคะ0550เนี่ยเป็นมุมปลายหอกที่งดงามนะคะแล้วก็อาจจะจับคู่40ก็ได้05ก็ได้หรือ57ก็ได้นะคะเพราะเขาโยกแก่กัน เพราะฉะนั้นดาวในครั้งนี้ค่อนข้างจะชัดเจนในเรื่องของการจับคู่ให้นะคะก็จะมี3883เนี่ยนะคะอันดับหนึ่งเลยที่จับคู่ให้นะคะแล้วก็1661เนี่ยเขามาแล้วก็จะง่ายขึ้นนะคะก็จะเหลือ29กับ38 38เล็งในเรือนไฟ29ตรีโกณธาตุลมนะคะการจับคู่ให้ครั้งนี้ถ้ามาตรงๆก็จะเป็น3883หรือ29กับ92นะเขาเด่นมากนะคะ3829นะคะแต่อันนี้ก็ตรงแหละนะคะ องค์เดียวนะอันนี้มองเห็นแก่ลัคนานะคะ47นะคะแล้วเราก็มาจับโยกนะ75 50 04นะคะอันนี้ง่ายนะครั้งนี้ ขอให้มาเถิดนะคะเรามาดูอันนี้อาจารย์เขียนไว้ให้นะคะ05นะมุมปลายหอกนะคะ05นะคะซึ่งดาวพระพฤหัสบดีได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแต่พระมฤตยูเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนดินนะคะก็จะได้ตำแหน่งปรเกษตรในราศีพฤษภนะคะแต่เขาก็โดดเด่นและ05อย่าลืมนะพระมฤตยูเนี่ยท่านสถิตอยู่ที่ราศีเมษนะคะแล้วการที่ท่านเนี่ยกระโดดข้ามมานี่เลยนะคะราศีพฤษภเนี่ยท่านมาแบบไม่อยากมานะมาแบบมนๆนะคะการขยับของท่านจากราศีเมษเรือนไฟมาสู่ราศีพฤษภนะคะเรือนดินจากมหาอุด มาสู่ปรเกษตรนะคะความรุนแรงเนี่ยจะยังคงอยู่ที่ราศีเมษนะเพราะว่าการถีบตัวของพญานกอินทรีใหญ่เนี่ยนะคะ ที่จะจากกิ่งหนึ่งมาสู่อีกกิ่งหนึ่งเนี่ย การถีบตัวใน ราศีธาตุไฟเนี่ยแรงมากสะเทือนไปทั้งต้นถึงรากเลยนะคะเพราะฉะนั้นพระมฤตยูยังโดดเด่นอยู่นะคะอาจจะ3808หรือ03ก็ได้นะคะและพอมาเกาะที่กิ่งใหม่คือราศีพฤษภเนี่ยสะเทือนก็จริงแต่ราศีพฤษภเนี่ยยังสะเทือนน้อยกว่าราศีเมษนะคะแต่ถึงอย่างไรก็ดีอาจารย์ก็ว่ายังโดดเด่นอยู่ไม่ว่าจะสถิตที่ราศีเมษหรือราศีพฤษภเพราะฉะนั้น05ยังโดดเด่นอยู่ก็จับกลุ่มดีๆนะอาจารย์ว่าอันนี้สำคัญนะคะ38 05นะแต่ถ้าสลับเนี่ยต้องสลับกันเองแล้ว08 03 35 85นะคะอันนี้เลยถ้าจะจับอันนี้นะแต่ถ้าไม่ให้ยุ่งยากเราเลงเลย38 05นะคะมุมปลายหอกเนี่ยคือ05นะคะมุมตรีโกณแรงมากเลย29นะคะ และก็ มุมจัตุโกณนะคะ จุดจอมฟ้าซึ่งดาวพระพุธเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระจันทร์นะระวังนะ4 7หรือ2 4ก็ได้นะคะเพราะว่าสถิตอยู่ในเรือนของน้ำนะคะซึ่งเป็นแม่ธาตุน้ำใหญ่เจ้าเรือนคือดาวพระจันทร์เลข2นะคะ2 4หรือ4 7ก็ได้นะคะถ้าเราจับอันนี้7 9 2 7นะคะอันนี้ก็น่าชมเหมือนกันนะคะ7 9 2 7นะคะสรุปนะคะ38 83โดดเด่น 100% นะคะ05เนี่ย 95% 47 90% 29 90% ด้วยนะคะ เท่าๆกับ 47 เลย เพราะว่า 29 เนี่ยตรีโกณธาตุลม 47 เนี่ยได้ดาวพระพุธเนี่ยจุดจอมฟ้าและดาวพระเสาร์เนี่ยทั้งเกษตราธิบดี ทั้งปัญจมหาบุรุษโยค ทั้งอุดมเกณฑ์นะคะ เพราะฉะนั้น 47 เนี่ยโดดเด่นนะคะ เพราะฉะนั้น 47 และ 29 อาจารย์ให้ถึง 90% 05 เนี่ยให้ 95% 38 เนี่ยให้ 100% เลยนะคะ แต่ในกรณีนี้หมายถึงว่าท่านไม่สลับกันนะ แต่ถ้าท่านสลับกันเนี่ยนะคะ ก็ต้องไปสลับกันเองค่อยๆดูนะ วิธีการที่จะไปสลับกันเองเนี่ยดูดีๆนะคะ จะเป็นกลุ่มๆ อาจจะกลุ่มนี้ก็ได้นะ อาจารย์สอนวิธีไปสลับนะ ถ้ากลุ่มนี้นะ จะเป็น 9792 ก่อนหรือ 2559 หรือ 57 นี่เวลาไปสลับกันเองนะ กลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 เอาวันนี้เลย นี่กลุ่มนี้นะคะ 08 03 58 53 เนี่ยแล้วก็ 0538 นี่เวลาไปสลับแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ 146 อาจารย์บอกแล้วว่าเด่น 14 เขากลุ่มกันอยู่ 14 อาจจะ 14 16 หรือ 46 ก็ได้นะ แต่ความโดดเด่นเนี่ยเขาไม่เด่น พอเขาไม่เด่นนะเราก็ไปจับแต่เลขที่เด่นนะคะ แต่ครั้งนี้เขาก็ยังเด่นอยู่นะคะ เพราะว่า ดาวพระศุกร์เนี่ยก็ยังมาสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพุธธาตุน้ำยังตามกันมานะ 46 เนี่ยนะคะ ส่วนดาวพระอาทิตย์ก็ยังได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมา 14 อย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพุธและดาวพระพุธมาสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระจันทร์กรณีนี้นะก็คือเป็นอันดับรองสุดท้ายก็จริงนะ แต่ก็อย่าทิ้งนะคะ 146 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจับเป็นกลุ่มเนี่ยก็จะได้ 3 กลุ่ม 146 นะคะ หรือใครอยากจะจับ 106040 อย่างนี้ก็ได้ เวลาจับเนี่ยจับแบบคาบเกี่ยวอย่างนี้เลย 3 ราศีแล้วก็เอา 5 ไว้แล้วก็ไปอีก 3 ราศีแล้วก็เอา 0 ไว้แล้วก็ไปอีก 3 ราศีอย่างเงี้ยลองสลับดูนะคะ แต่ถ้าให้อาจารย์บอกอาจารย์จะ 38 100% 05 95% 29 และ 47 90% เลยนะคะ โอกาสนะ โอกาสที่จะมาได้นะคะ ค่ะก็ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันถูกรางวัลมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ